พระกษิติครรภโพธิสัตว์ มูลปณิธานสูตร บทที่ 6 พระกิตติคุณแห่งองค์พระกษิติครรภโพธิสัตว์ ในการบัดนั้น องค์สมเด็จพระศากยมุนีสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงชูพระหัตถ์ขึ้นฉายพระรัศมีออกเป็นฉับพลันทรังสีแผ่รอบพระวรกาย ให้บังเกิดแสงเจิดจ้ากว่าดวงอาทิตย์นับแสนดวงสาดส่องไปทั่วปริมณฑลจนจบพิภพ และแล้วพระบรมโลกนาถเจ้าจึงทรงเปล่งพระสุรเสียงก้องไปในชั้นฟ้า ประกาศแก่บรรดาเหล่าโพธิสัตว์ พระอรหันต์ เทพเทวา นาค ยักษ์ คนธรรพ์ อสูร กินนร มนุษย์ และอมนุษย์ทั้งหลายตลอดทั่วภพภูมิว่า ณ บัดนี้ทุกท่านจงตั้งใจสดับฟังเรากล่าวสรรเสริญกิตติคุณของพระกษิติครรภมหาโพธิสัตว์ ผู้ซึ่งได้แผ่เดชานุภาพแห่งเมตตาอันสูงล้ำไปทั่วสากลพิภพจักรวาล เพื่อช่วยสรรพสัตว์ทั้งหลายที่ต้องทนทุกข์ทรมาน อันเนื่องด้วยวิบากกรรมของตน หลังจากที่เราเข้าสู่แดนนิพพานแล้ว ขอให้พวกท่านเหล่าโพธิสัตว์ เทพเทวา นาคาและอสูรทั้งหลายจงช่วยกันจดจำ และปกปักรักษาพระสูตรนี้ไว้ให้ดี เพื่อที่บรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลาย จะได้มีโอกาสบรรลุมรรคผลอันประเสริฐ ได้เสวยสุขนิรันดร์ในแดนนิพพาน ขณะนั้นพระโพธิสัตว์ผูกวง ได้กราบทูลพระพุทธองค์ว่า ขอพระองค์ พระตถาคตเจ้าทรงโปรดเมตตาประทานอธิบาย ถึงพลานิสงส์แห่งกายถวายสักการะบูชาพระโพธิสัตว์กสิติคัน ให้ปวงข้าบาท และสรรพสัตว์ทั้งหลายในอนาคตการได้รับรู้ด้วยเถิดพระเจ้าข้า พระบรมศาสดาได้ทรงประทานวิสัชนาว่า ในอนาคตการภายหน้า หากมีผู้ใดได้สดับฟังกิตติคุณอันประเสริฐของพระกสิติคันโพธิสัตว์ แล้วบังเกิดจิตศรัทธาเลื่อมใสปฏิบัติตามธรรมโอวาท อีกทั้งมีความสำนึกได้ถึงความผิดบาปที่ตนเคยก่อไว้อย่างจริงใจ ประกอบกับได้กราบไหว้ สวดภาวนาพระนามของท่านต่อหน้ารูปวาด หรือรูปปฏิมาด้วยความเคารพ บุคคลนั้นเมื่อจากโลกนี้แล้วก็จะได้ไปจุติในสวงสวรรค์ ไม่มีวันตกล่วงลงสู่อบายภูมิอีก และหากเสวยผลบุญหมดสิ้นแล้ว ก็จะลงมาเกิดเป็นมนุษย์ผู้สูงศักดิ์ อุดมด้วยลาภยศ หากมีหญิงใดไม่ปรารถนาจะเกิดกลายเป็นสตรีเพศอีก ถ้าชาตินี้ได้สักการะบูชาพระกษิติครรภโพธิสัตว์ด้วยดอกไม้ ของหอม พร้อมทั้งถวายทานสร้างกุศลด้วยเครื่องอุปโภคบริโภค ในชาติหน้าหญิงผู้นั้นก็จะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ บุรุษผู้องอาจสมดังเจตนารมณ์ หญิงใดเกิดมาอาภัพหน้าตาอัปลักษณ์ มีแต่โรคภัยคุกคาม เบียดเบียนตลอดเวลา หากได้รู้จักกราบไหว้สักการะบูชาพระกษิติครรภโพธิสัตว์ ด้วยใจศรัทธาที่บริสุทธิ์ หมั่นสร้างกุศลบริจาคทาน และแผ่เมตตาอยู่เป็นประจำ หญิงผู้นั้นก็จะมีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง ในชาติหน้าจะได้เกิดอยู่ในขัตติยะตระกูล มีรูปโฉมงดงาม เจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งด้วยโภคทรัพย์ ดูก่อนผูกวงโพธิสัตว์ หากบุคคลใดนำดอกไม้หอมมาสักการะบูชา และขับร้องบทสรรเสริญถวายแด่พระกษิติครรภโพธิสัตว์ อีกทั้งยังกล่าวเชิญชวนให้ผู้อื่นได้กระทำการสักการะบูชาด้วย บุคคลเหล่านั้นจะได้รับการปกป้องคุ้มครองจากบรรดาเทพพรหมตลอดทุกทิวาราตรี มิให้ต้องพานพบกับเหตุการณ์เลวร้าย ไม่ว่าเรื่องอัปมงคลใดๆ แม้แต่เพียงได้ยินได้ฟังก็จะไม่มีเลย หากในอนาคตกาลมีปีศาจ อสูร เทพบุตร มาร หรือคนบาปเหล่าใด เมื่อพบเห็นสาธุชนชายหญิงทั้งหลายกราบไหว้สักการะ สวดภาวนาสรรเสริญรูปปฏิมาของพระกษิติครรภโพธิสัตว์แล้ว มีจิตสบประมาท กล่าวคำให้ร้ายลบหลู่ดูแคลนการกราบไหว้สักการะบูชาของสาธุชนนั้นว่าไม่มีบุญกุศล ทั้งคอยยุแหย่ทำลายศรัทธาของผู้อื่น หรือแม้แต่ยิ้มเยาะพูดจาถากถางลับหลัง บุคคลเหล่านั้นเมื่อตายไปแล้ว วิญญาณต้องไปรับโทษ ในอนรกอเวจีไม่ได้ผุดได้เกิดอีก จนกว่าเวลาจะผ่านไป หลังจากที่มีพระพุทธเจ้าเสด็จมาอุบัติขึ้นในโลกจนครบ 1,000 พระองค์ แล้วจึงจะไปเกิดเป็นเปรตที่อดอยากหิวโหย ครั้นเวลาผ่านไปนานหลายชั่วกัป พวกเขายังต้องกลับมาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานอีกนับชีวิตไม่ถ้วน และเมื่อเวลาผ่านไปอีกหลายชั่วกัป วิญญาณบาปเหล่านั้นจึงจะได้เกิดเป็นมนุษย์ แต่ก็ต้องอัตคัดขัดสน ยากจนข้นแค้น และพิกลพิการ มีร่างกายไม่สมประกอบ มิหนำซ้ำยังจะถูก แรงแห่งอกุศลกรรม คอยรบกวนกลุ่มรุมจิตใจ ให้สร้างแต่บาปเวร ฉะนั้นไม่นานบุคคลเหล่านี้ต้องหวนกลับสู่นรกอเวจีอีก ดูก่อนท่านทั้งหลาย เพียงแค่การสบประมาท สาธุชนที่กราบไหว้สักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ยังต้องได้รับโทษหนักถึงปานนี้ จะกล่าวไปใหญ่ถึงผู้ที่มีจิตคิดทำลายล้างพระสัจธรรมคำสั่งสอน โทษทัณฑ์ที่เขาต้องได้รับนั้นจะหนักหนาสาหัสเพียงใด ดูก่อนผูกวงโพธิสัตว์ หากบุคคลใดเจ็บป่วยเรื้อรังมานาน ต้องนอนสมอยู่ทั้งวันทั้งคืน จะตายก็ไม่ตาย จะฟื้นคืนดีก็ไม่ได้ หรือผู้ที่ฝันเห็นญาติมิตรซึ่งตายไปแล้วมาหลอกหลอน ฝันว่าถูกภูตผีมารังควานไล่จับ ฝันว่าถูกปีศาจร้ายนำตัวไปไว้ในปรโลก ยามค่ำคืนกลางดึก เขามักส่งเสียงร้องละเมออยู่เป็นประจำ เป็นเช่นนั้นนับแรมเดือนแรมปี จนร่างกายทรุดโทรมหนัก แม้ในยามหลับก็ต้องหวาดผวาตื่นตระหนก ร่ำร้องคร่ำคราง ครวญครางด้วยความทุกข์ทรมาน ทั้งนี้เพราะผู้ป่วยเหล่านั้น ได้เคยสร้างบาปกรรมหนักไว้ในอดีต จึงเป็นเหตุให้เจ้าหนี้เวรกรรมที่อยู่ในนรกภูมิเบื้องล่าง เรียกร้องให้หยิบยกเอาคดีความขึ้นมาพิจารณาก่อนเวลาสิ้นอายุไข ทำให้เขาต้องทุกข์ทรมานอยู่บนโลกไม่อาจจบชีวิตลงได้ เรื่องเช่นนี้วิสัยปุถุชนธรรมดาย่อมไม่อาจแยกแยะให้เห็นชัดแจ้งได้ด้วยตาเนื้อ ในกรณีที่บ้านเรือนใดมีผู้ป่วยอาการหนัก หมดหนทางจะรักษาเยียวยา บุคคลใกล้ชิดในครอบครัวสมควรอย่างยิ่งที่จะร่วมใจกันกราบสักการะบูชาองค์พุทธะ สวดภาวนาขอพึงพระเมตตาบารมีของพระกษิติครรภ์ และพระมหาโพธิสัตว์ทั้งหลาย พร้อมกันนั้นควรนำทรัพย์สินเงินทองของคนป่วยมาให้เขายกทูลขึ้นเหนือศีรษะ แล้วตั้งจิตอธิษฐานสละทรัพย์สมบัติของตนเองเพื่อสร้างกุศลทาน หากคนป่วยอยู่ในอาการสลึมสลือขาดสติไม่รู้สึกตัว ให้ญาติพี่น้องที่ใกล้ชิดแจ้งนามของตน แล้วเปล่งวาจาด้วยเสียงอันดังต่อหน้าคนป่วยว่า ข้าพเจ้าขอทำการแทนผู้ซึ่งกำลังป่วยหนัก โดยนำทรัพย์สิ่งของเหล่านี้ออกบริจาคเพื่อสร้างมหากุศลอันได้แก่ พิมพ์หนังสือธรรมะ บำรุงศาสนสถาน ถวายน้ำมันจุดประทีป ตลอดจนช่วยเหลือผู้คนที่ตกทุกข์ได้ยาก และสรรพสัตว์ทั้งหลายให้ได้ประสบสุขสืบไป จงกล่าวเช่นนี้3 ครั้ง เพื่อให้จิตญาณของผู้ป่วยรับรู้และได้ยินถนัดชัดเจนครบถ้วน ถ้าหากมีคนในบ้านถึงแก่กรรมลง ก็ให้ญาติพี่น้องใกล้ชิดกระทำการดังกล่าวภายใน7 วัน แต่ถ้าแต่เดิมบุคคลที่ตายไปได้ก่อกรรมทำบาปไว้จนต้องตกสู่นรก หากมีโอกาสสร้างกุศลเช่นนี้แล้ว วิญญาณของเขาก็จะได้รับการผ่อนผันให้กลับมาเกิดใหม่ ดูก่อนผูกวงโพธิสัตว์ การได้สร้างคัมภีร์พระสูตรเพื่อเผยแพร่หลักสัจธรรม และชักชวนให้ผู้อื่นได้กระทำตามด้วย เป็นมหากุศลที่สูงส่งหาประมาณมิได้ เหตุฉะนี้เหล่าโพธิสัตว์ทั้งหลาย หากท่านได้พบเห็นสาธุชนใด อ่านท่องหรือมีศรัทธาเพียงแค่ขณะจิตหนึ่ง สรรเสริญพระสูตรนี้ ท่านจงคอยคุ้มครองให้กำลังใจเขา อย่าให้ได้ท้อถอย ทั้งนี้ก็เพราะสาธุชนเหล่านั้นกำลังสร้างมหากุศลบารมีอันจะบังเกิดพลานิสงส์ยิ่งใหญ่ ทั้งในปัจจุบันและอนาคต ดูก่อนผูกวงโพธิสัตว์ หากบุคคลผู้ใดยามหลับฝันเห็นแต่ภูตผีในอัปกิริยาต่างๆ บ้างคร่ำครวญ บ้างหวีดร้องโหยหวน บ้างดุร้าย ทั้งหมดนี้ล้วนแต่เป็นวิญญาณของบิดามารดาบุพการี สามีภรรยาหรือเหล่าญาติพี่น้องทั้งในชาตินี้ และอดีตชาติที่ได้ล่วงลับไปแล้ว พวกเขากำลังได้รับทุกขเวทนาอยู่ในนรกภูมิ หมดสิ้นหนทางที่จะหลุดพ้นออกมาได้ อันเนื่องมาจากขาดบุญกุศล ผูกวงโพธิสัตว์ ขอท่านจงตักเตือนชี้แนะบุคคลผู้นั้นให้พยายามสร้างสมบูรณ์กุศลไว้ให้มาก แล้วแผ่ส่วนบุญกุศลอุทิศให้แก่ดวงวิญญาณเหล่านั้น เพื่อพวกเขาจะได้พ้นจากทุกขเวทนา และขึ้นมาพบกับความสุข ดูก่อนผูกกวงโพธิสัตว์ จงใช้บุญญาธิการของท่านที่มีอยู่ นำพาศรัทธาสาธุชนในโลกมนุษย์ ให้พวกเขาได้หมั่นสวดท่องและศึกษาพระสูตรอันเป็นเรื่องราวของพระกษิติครรภโพธิสัตว์ ด้วยจิตศรัทธา เมื่อสามารถปฏิบัติเช่นนี้แล้ว ย่อมจะบังเกิดอานิสงส์ผลบุญช่วยให้วิญญาณบุพการี และญาติพี่น้องของบุคคลผู้นั้นได้หลุดพ้นออกจากนรกภูมิ ต่อไปตัวเขาเองก็จะไม่ฝันร้ายอีก หากบุคคลผู้ใดเกิดมาต่ำต้อย ต้องเป็นทาสขาดอิสระ เมื่อสำนึกได้ว่าเป็นเพราะวิบากกรรมที่เคยสร้างไว้และคิดจะปรับปรุงแก้ไขตัวเอง เพียงแต่บุคคลผู้นั้นตั้งใจกราบไหว้สักการะและสวดท่องพระนามของพระกษิติครรภโพธิสัตว์ 10,000 จบ ก็จะบังเกิดอานิสงส์ยิ่งใหญ่ ส่งผลให้บุคคลผู้นั้นเมื่อเกิดสิ้นอายุขัยลงแล้ว จะได้ไปเกิดในตระกูลสูง สามารถรอดพ้นจากอบายภูมิ บ้านเดือนใดที่มีทารกเกิดใหม่ หากภายใน7 วันบิดามารดาและญาติพี่น้องร่วมใจกันทำบุญ สร้างกุศลและสวดภาวนาพระสูตรของพระกษิติครรภโพธิสัตว์ พร้อมกับท่องพระนามของท่าน 10,000 จบ เมื่อนั้นจะบังเกิดอานิสงส์ผล ให้ทารกน้อยนั้นมีอายุยืนยาวประสบแต่ความสุขสวัสดี สามารถรอดพ้นพยันตรายทั้งหลาย ในทุกๆวันธรรมสวนะขึ้น1ค่ำ8ค่ำ15ค่ำ เทพผู้ตรวจตราการกระทำของสรรพสัตว์จะเสด็จลงมาบนโลกเพื่อบันทึกบุญบาปของมนุษย์ทั้งหลาย การไม่สำรวมกายไม่สำรวมวาจาไม่สำรวมใจของเหล่าปุถุชนชายหญิงในโลกโลกี ล้วนเป็นมูลเหตุให้พวกเขาสร้างบาปกรรมขึ้นโดยไม่รู้ตัว จะกล่าวไปใหญ่กับคนใจบาปที่ไม่ตั้งอยู่ในเบญจศีล เข็นฆ่าทำร้ายผู้อื่น ลักขโมย พูดปด มดเท็จ ประพฤติผิดในกาม ลุ่มหลงสิ่งเสพติดมึนเมา คนเหล่านี้จะต้องได้รับโทษทัณฑ์ที่สาหัสเพียงใด หากคนทั้งหลายสามารถกลับใจหันมากินเจ ปฏิบัติธรรมแม้เพียง9วัน9คืน นับตั้งแต่วันที่1ค่ำถึง9ค่ำเดือน9 ก็จะบังเกิดอานิสงส์คุ้มครองบุคคลผู้นั้นมิให้มีภัยอันตรายมากล้ำกลายได้ อีกทั้งจะส่งผลให้ผู้คนในครอบครัวปราศจากทุกข์ทั้งปวง ในวันและเวลาดังกล่าว หากครอบครัวใดพร้อมใจกันถือศีลกินเจ งดอาหารที่มีเนื้อสัตว์ และสวดภาวนาของพระสูตร ระลึกถึงพระโพธิสัตว์กสิติคันแล้ว ก็จะส่งผลให้ทุกคนในครอบครัวนั้นปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ได้กินดีอยู่ดีมีความอุดมสมบูรณ์ ประสบแต่ความสำเร็จ ร่มเย็นเป็นสุข ดูก่อนผูกวงโพธิสัตว์ แท้จริงแล้วสรรพสัตว์ ทั้งหลายในโลกโลกีต่างมีบุญสัมพันธ์กับพระกสิติคันโพธิสัตว์อย่างลึกซึ้ง หากพวกเขาได้ยินพระนามได้เห็นพระรูป หรือได้ล่วงรู้เรื่องราวของท่านจากพระสูตรนี้ แม้เพียงสักวรรคเดียวประโยคเดียวก็จะส่งผลให้สรรพสัตว์เหล่านั้นมีความสุขไปตลอดชีวิต ขณะนั้นพระโพธิสัตว์ผูกวงเมื่อได้สดับฟังสมเด็จพระบรมศาสดาตรัสพระคาถาสรรเสริญกิตติคุณแห่งองค์พระกสิติคันโพธิสัตว์จบลงแล้ว จึงคุกเข่า ประนมก้มกราบทูลว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า เหล่าข้าพระองค์ต่างก็ได้ประจักษ์แจ้งในพระสูตรที่พรรณนาถึงการตั้งปณิธานอันยิ่งใหญ่ และเดชานุภาพที่สุดจะประมาณได้ของพระกสิติคันโพธิสัตว์ แต่ทว่าเพื่อให้เวไนยสัตว์ทั้งหลายที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ได้รับรู้เรื่องราวอันล้ำค่าที่จะเป็นมหากุศลแก่พวกเขา บัดนี้ข้าพระองค์จึงใคร่กราบบังคมทูล ขอองค์พระตถาคตเจ้าได้โปรดประทานนามแก่พระสูตรที่ได้ทรงแสดงไว้ นี้แล้วด้วยเถิดพระเจ้าข้า พระพุทธองค์ทรงมีพระบรรหารแก่พระโพธิสัตว์ผูกวงว่า จงขนานนามพระสูตรนี้ว่า พระกษิติครรภโพธิสัตว์ มูลปณิธานสูตร และต่อไปภายหน้าขอให้พวกท่านทั้งหลายจงร่วมใจกันเกื้อหนุนจริยกิจ ในการฉุดช่วยเวไนยสัตว์ของพระโพธิสัตว์กสิติครรภให้สำเร็จรุ่ร่วงไปด้วยเถิด ครั้นจบพุทธบรรหารแล้ว พระโพธิสัตว์ภูกวงก็ได้ประนมหัตถ์กับอภิวาทแล้วเสด็จถอยกลับเข้าสู่ที่ประทับ